ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Change Your Home ครับ วันนี้นะครับเป็น edition ที่พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเป็นการรีโนเวทคอนโด และทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มาก ๆ เลยครับ เพราะว่านอกจากมีการดีไซน์แล้วเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันครั้งใหญ่เลย เปลี่ยนพื้นที่ที่แบบห้องดูเล็ก ๆ ลูกค้าต้องการให้มันดูใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงตอบรับกับกิจกรรมประจำวันของลูกค้าด้วย วันนี้ปั้นไม่ได้มาคนเดียว เรามีหนึ่งในทีมงานของดีไซน์จาก NocNoc นะครับ
ผมชื่อเฟียสนะครับ ก็เป็น Interior Designer อยู่ที่ NocNoc ครับ
ห้องนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการจะปรับฟังก์ชันเลย เพราะเดิมห้องนอนอยู่ในสุดเขาจะเปลี่ยนให้ห้องนอนขยับออกมาแล้วพื้นที่ใช้หลักที่อยู่ติดกับระเบียงเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่น มันดูเป็นงานใหญ่นะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นงานใหญ่ อยากจะถามคุณเฟียสที่เป็นผู้ออกแบบงานรีโนเวทของห้องคอนโดตรงเนี้ยมีคอนเซ็ปต์คร่าวๆยังไงบ้างครับ
คือเบื้องต้นลูกค้าให้โจทย์ผมค่อนข้างชัดเจนทำให้ผมทำงานค่อนข้างง่าย ก็มีหน้าที่คอย consult แล้วก็ทำให้สิ่งที่ลูกค้าจินตนาการไว้เกิดขึ้นเป็นของจริงบล็อกแก้วเนี่ยเป็นไอเดียของลูกค้าตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนก็จะเจอเหมือนกัน
สำหรับพื้นเป็นลายหินขัดถูกไหมครับตัวนี้
หินขัด terrazzo ครับก็ได้รับความนิยมในช่วงนี้ดูเนียนๆเนี่ยเหมือนกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ แต่จริงๆมันก็คือกระเบื้อง60 คูณ 60 เซนใช่
ซึ่งพอเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้การทำความสะอาดก็จะง่าย จุดเกิดเหตุของพวกเจ้าเชื้อราที่มาฝังเนี่ยมันก็จะน้อยด้วยทำความสะอาดง่ายด้วยเพื่อนๆก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะไปปรับประยุกต์ใช้ของที่บ้านตัวเอง
นี้เมื่อก่อนจะเป็นบริเวณ living room ห้องนั่งเล่นของลูกค้าครับ ก็เปลี่ยนเยอะพอสมควร
แล้วอย่างบล็อกแก้วนี่ตั้งใจว่าจะวางตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เป็นความประสงค์ของลูกค้าตั้งแต่วันแรกเลยครับ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าฝ้าเนี่ยไม่มีไฟเลย ก็เลยเราต้องให้แสงธรรมชาติเข้ามาบ้าง ซึ่งวัสดุตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนไอเดียอะไรลูกค้า
ถึงฟังก์ชันจริงๆห้องนอนก็คือห้องนอนเลยคือไม่จำเป็นต้องมีดาวไลท์เลยพอเช้าเราก็จะรู้แล้วมีแสงตอนเช้าสาดเข้ามา
ใช่ครับ
จากระเบียงผ่านมาที่บล็อกแก้วเข้ามาในห้องนอน
ใช่ครับ
เป็นไอเดียที่ดี ห้องนี้มันดูโปร่งโล่งอ่ะเพราะว่าตู้ที่ถูกดีไซน์ไว้ตรง corridor ที่ไว้เก็บของเก็บเสื้อผ้าเนี่ยมันถูกทำเป็นฟังก์ชันไว้หมดแล้วก็เลยทำให้ดูโล่งแล้วก็มันดูสะอาดตาขึ้นมาเลยครับเป็นระยะที่ถูกที่ควรในการเก็บแขวนเสื้อผ้าเลย
ใช่ครับ ต้องคำนวณให้ดี เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางเดินหลักของคอนโดเลย
ครับ
ตรงที่พี่ปั้นยืนตรงนี้ตอนแรกอ่ะจะเป็นผนังกั้นแล้วก็มีบานอลูใช่
บานเลื่อนหรือเปล่าใช่ไหมฟังก์ชันเดิมเป็นอย่างนั้นแต่พอดีไซน์ใหม่ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้มันน่าสนใจมากขึ้นอันนี้คือแบบห้องนี้คือแบบแปลกตาไปเลยนะแบบแล้วฟังก์ชันทำให้มีความน่าสนใจมากเลยไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูห้องนั่งเล่นกัน
ใช่ครับ
เราอยู่บริเวณไฮไลท์ของห้องคอนโดนี้ที่มีการรีโนเวทเลย
ตรงนี้เป็นทั้งห้องนั่งเล่นของลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าว แล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน
เรียกได้ว่าห้องนี้จริงๆอ่ะเป็นห้องที่ใช้งาน multifunction แล้วก็เป็นพื้นที่หลักเลยที่จะใช้ชีวิตอยู่เนี้ยเขาเลยค่อนข้างใส่ใจเป็นพิเศษเลย
ถูกครับ ตรงนี้บริเวณม่านก็เป็นม่านปรับแสง ปกติเราจะเห็นเป็นม่านที่ม่านจีบดึงไปดึงมาอันนี้ฟังก์ชันเขาจะเยอะกว่าครับ
นะครับ
ก็ปรับแสงได้ด้วย หรือถ้าเราดึงปิดอ่ะมันก็จะมืดได้ด้วยเหมือนกัน
พื้นที่สำหรับห้องนี้กี่ตารางเมตรเหรอครับ
ประมาณ 31 ตารางเมตร
โอ้ถือว่าไม่ได้เยอะนะแต่ว่า สำหรับพอเราเดินดูกันมาเนี่ยรู้สึกว่าห้องมันกว้างฟังก์ชันมันแบบใช้งานครบอยู่ในห้องนี้เลยอ่ะคุณเฟียสที่เป็นดีไซเนอร์สำหรับโครงการนี้มีคำแนะนำหรือมีไอเดียไงบ้างครับที่จะแบบแนะนำเพื่อนๆที่มีความสนใจว่าเฮ้ยเรามีห้องแบบนี้เหมือนกันนะเราอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันดับแรกก็เมื่อเรารู้แล้วเราต้องการอะไรแบบไหนใช้ของประมาณไหนใช้ชีวิตหลักตรงไหนของห้อง
กิจกรรมของคุณเป็นยังไงพวกนี้ก็สามารถเล่าให้ทางให้ดีไซเนอร์ฟังได้
ใช่ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็มาปรึกษาดีไซเนอร์ให้ดีไซเนอร์ทำให้ไอเดียของคุณอ่ะมันเป็นจริงถ้าลูกค้าที่ไม่ได้มีไอเดียไม่เป็นไรเลยนะก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์เนี่ย
ครับ
consult ตั้งแต่แรกเลยครับช่วย brainstorm ทำงานร่วมกัน
ครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ NocNoc Home Solution นะครับทำงานได้ตั้งแต่การดีไซน์ช่วยดูเรื่องงบประมาณ การเลือกวัสดุ หรือว่ามี Project Management เข้ามาช่วยดูแลสำหรับการรีโนเวทเนี่ยมีครบจบตั้งแต่ต้นยันปลายเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด หรือว่าจะรีโนเวทแค่บางส่วนของบ้าน หรือว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆ อะไรก็ตาม สามารถติดต่อมาได้ที่ NocNoc นะครับ